สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเก็บนี่ พามาเก็บลูกกากิ บ้านพี่สาวที่น่ารักเหมือนเดิม มาช่วยมาช่วยเก็บมาช่วยปีน <laughs> มาช่วยปีนเก็บกากิ ลูกพลับจ้ะลูกพลับนี่เห็นไหม ลูกเบลอเลย นู่นเต็มเลยนี่แหละเดี๋ยวจะพากันปีนเก็บวันนี้ เนาะอากาศก็ไม่ค่อยดีแล้วจ้ะอากาศ ฝนเพิ่งตกหยุดไปนี่น่ะ นี่ กำลังเหลืองได้ที่เลยจ้ะเพื่อนๆโอ้โหสะอ่อนดูดู ดู มันมันฝนเพิ่งตกนี่แหละพอดี ฝนหยุดก็เลยรีบออกมาเนาะต้องรีบเก็บจ้ะเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมพอมัน มันมีฝนตกมันมีลูกเห็บตกใส่มันก็จะ เนี่ยเป็นแบบนี้เนาะผิวมันก็จะไม่สวยเนาะ เนี่ย น้ำฝนยัง เม็ดน้ำฝนยังยดอยู่เลยจ้ะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดเนาะ มาจ้ะเดี๋ยวมาเก็บกันเนาะ
ไม่แซวเขาอ่ะจน
ไปจ้ะมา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 เก็บเก็บ ไหนเก็บมาไหนก่อน
ตรงนี้ก่อน
เอาเอาอะไรมาใส่พี่นุชเอาอะไรมาใส่
นี่ไงถังนี่ไง ถังพอเต็มถังแล้วก็ไปใส่กระจาด
เราต้อง
คนหนึ่งก็ต้องอยู่ข้างล่าง
เราต้องบิดเอาขวนมันได้ไม่ใช่ไหม โอ้โหสวยจังเลย โอ้มันมันมีมันมีลูกลูกเห็บตกใส่เนาะ
อ๋อกลัวกลัวคืนมันมาไงวัน
ดูสิ
มันมาแบบไม่รู้ทิศรู้ทางเหมือนวันนี้เห็นไหมมันอันนั้นอันตัวนกมันจะกินเห็นไหมล่ะ กินไปทั้งตัวเลยนะนะ เพราะมันสุกแล้วไงมันสุก แต่พวกเรามันยังไม่พอแต่นกมันเอาปากจิกได้ไง เดี๋ยวถ้าไม่ไม่ไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยววันหลังก็อีกอะฝนตกมาอีกอะ ไม่เก็บ
หมดหรือยังข้างบน นี่รอยนกกินไปตั้งหลายลูก
ก็นั่นนะเลย
ตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม ก็มีแต่ผัวนี่แหละขึ้น <laughs> ผัวอ้วนแต่ผัวขึ้นเองก็เป็นคน ถือถังไง
เดี๋ยวเราเก็บเก็บข้างล่างก่อนไหม มามา
ผัวไม่ขึ้นดอกกลัวร่วง อ่ะข้างล่างเราเก็บอย่างนี้ก็ได้เก็บกับ่มือก็ได้ขึ้นสูงแล้วมันขึ้น
ใช เออ มามาพี่นุช
ขึ้นตอนไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเราค่อยเก็บทีหลัง
เออ
ดูใกล้ๆมา
ไปเก็บ หาไอ้
อืมโห สวยงามมากเลยเพื่อนๆดูนี่ ลูกเบลเลอร์เลย นี่
โอ้ยหนาว
เย็นเนาะพี่นุชเนาะ
อือ เดี๋ยว หลังก็ออกแล้ว ออกแล้ว ฮักแมงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยสวยดี
<laughs>
เก่งนะ นี่เลยสวยดีวัน
โอ้โหทำไมไปฮักอย่างนั้น โอ้ยหนอ
กินมันไปด้วย มันย่อยลงมาเนี่ยกินไปด้วย
โอ้ยดู ดูอันนี้มันมันโดนลูกเห็บดูดิ
ต้นคืนมันก็มาเฮ็บต้องเฮ็บต้องฝนมีวันหนึ่งไม่ที่เฮ็บแต่ฝนมันแรงแรงวัน ฝนมันแรงโบเบ้โบเบ้ออกมาเนาะ มันก็ช้ำไง ฝนมันถ้าฝนมันแรงมันก็ร่วงมาเลยเนาะ
มัน ใช่มัน ฝนมันตกใส่มันมันแรงไง
อืม ฝนมันเม็ดใหญ่ไง
มันก็ ลูกมันก็เลยช้ำเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมลูก
อ่านี่มัน
เป็นรอยแบบนี้เนาะ
ก็นั่นแหละ เพราะทุกปีมันอยู่สูงนะ
พี่นุชไม่ต้องปีนเด้อเดี๋ยวเราเก็บข้างล่างก่อนแล้วเราค่อยเก็บข้างบน
เอามาตั้งเอามาตั้งฐาน
ดู
ทุกทุกปีมันอยู่สูงนะปีนี้ทำไมมันมันมีแต่ต่ำๆเอา
เออของใส่มันมันรู้ว่าจะคนเก็บไม่อยู่ไง <laughs>
เราไม่เป็นคนแข็งแรงเหมือนสามีสามีผ่าตัดมาแล้วก็ทำนั่นทำนี่มันจะเรื่อยเปื่อย
โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน ลูกใหญ่ ดู
ไอ้คนงี่เง่า เมื่อวานนี้ก็
ต้นเล็กๆแต่มีเยอะ ดกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะพี่นุชเนาะ
วันก่อนก็ ทำความสะอาด robot ทำความสะอาด robot
อือหือเก็บใช่ไหม
จะไอเครื่องมันก็ต้องเอาไปเสียบปลั๊กในบ้านไงถ้ามันเย็นแล้วมัน
อ่า
มันไม่ติดไง ไปเสียบปลั๊กในบ้าน
ขึ้นมาข้างบน บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องจ้า
แต่ยังดีว่าเลี้ยงหมูกัน
โน่น
ทำ วันนั้นหมูขุดดิน ดึงรถตั้งสิบรอบดึงไปดึงมา เดินไปเดินมา โอ้แล้วคนแบบ ปวดเลยปวดทั้ง
ก็ทำ
ทำนี้ก็ปวดทั้งหัวเข่าปวดทั้งมือวันเลยต้องพันผ้า
ก็บอกว่าให้พักให้พัก อืม
พันผ้าก๊อ
และทำแล้วก็บุญคนเฒ่า
สี่ขาเลย
ทำแล้วก็บุญมาปวดหลังปวดขา
เอาแล้วก็แม่ไปไหนเนาะก็สิว่าอีกเลย ใบไม้อะ เขาตัดยอดเดี๋ยวมันขึ้นใหม่ เดี๋ยวเดือนอะไรนะ เดือนกุมภาเนี่ยจะให้ลูกมาตัดอีกให้มันขึ้นสูงในวัน
ถ้าขึ้นสูงแล้วมันจะเก็บยากเนาะ
เราไม่ได้นี่ต้นอันเนี้ยไม่เร่ก็ต้องตัด วางเมื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันแดดก็จะกวาด
น่าจะ น่าจะใกล้หมดแล้ว เหลืออยู่ฝั่งนี้สองลูกสามลูก เบลอเลย ใหญ่มาก
กินเสร็จวันนี้ลงสามเดือนเหมือนบ้านเราแหละทำเป็นร้อยวันนะคะ
ใช่ดู โหดูมือ ดูมือสิเพื่อนๆมือแดงหมดเลยพี่นุช
นะ
มือแดง ดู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 กากิลูกนี่
มันกระแดงอะนะ
<laughs> กากิลูกนี้น่ารักมากเลยไว้อย่างน่ารัก <laughs> ดู
ขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้ รักเลย ทำลูกมันน่ารัก
เพื่อนๆดู คนอื่นเขาอ้วนตุกปุ๊กดูตัวนี้
เหมือนกับลูกอะไรเหมือนกับลูกมะยมชิดอะดิ
<laughs> ไปหมดแหละ ลงลงลง
โอ้ยเห็นไหมกำลังจะเจาะอีกแล้วนี่นี่
อ่ะเดี๋ยวมามาดูได้หลายแค่ไหน
เอารวมๆ
อุ้ยสะอ่อน
เอารวมๆที่ที่ไม่มี
ดู ดูพี่นุชดูลูกนี้
เออเออเหมือนในลูกอะไรนะลูกชมพู่อะนะ
<laughs> ใช่ นี่เพื่อนๆเห็นไหม
อ่ะอ่ะ
สะอ่อนไหมลูกพลับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆก่อน
ทั้งเมืองไทยเขาจะเรียกว่าลูกพลับเนาะพี่นุชเนาะ
เอาจักเดี๋ยว
ลูกใหญ่ ลูกพลับ
ที่เมืองไทยก็บ่เคยบ่บ่เคยรู้จักลูกผลไม้ทั้งไหนลูกจะลูกลำไยลูกอันเงาะ
ดู เบลเลอร์
ลูกทุเรียนลูก
จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็พามาเก็บ
ยังเคยเนี่ยแล้วโอ้ลูก
นี่
เออแบ่งใส่กระจาดเอาไปกิน
พามาเก็บกากิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะหมดแหละเก็บเสร็จหมดแหละสองคน เย็นก็เย็น เนาะ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะเนาะจ้ะเนาะ เย็น <laughs> ปากแข็ง มือก็แข็ง
นี่หนูว่ามันโกง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า